พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน
สวัสดีค่ะ วันนี้สกร.จังหวัดน่านของเราก็ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะเพื่อระลึกถึงบุญคุณของ สมเด็จพระกนิษฐาท่านที่ได้กรุณาต่อพวกเราชาวสกร.น่านนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอ่าน หรือในเรื่องของการส่งงานในพื้นที่สูงที่พวกเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จท่านนะคะ
อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา
ในการจัดกิจกรรมในวันนี้เรามีวัตถุประสงค์แรกนะคะก็เพื่อ เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราช ซึ่งเป็นที่รักของพวกเราชาวสกรทุกคนของจังหวัดน่านนะคะและก็ข้อ2นะคะเพื่อแสดงนิทรรศการผลงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของพวกเราชาวห้องสมุดประชาชนทั้ง 15 อำเภอ ซึ่งได้ขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามแนวพระราชดำริของเสด็จท่านนะคะและก็ใช้การส่งเสริมการอ่านเป็นเครื่องมือในการพัฒนาพี่น้องประชาชน
สวยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะพวกเราชาวห้องสมุดประชาชนอำเภอทั้ง 15 อำเภอนะคะได้มาร่วมกันจัดแสดงกิจกรรมซึ่งเป็นผลงานการ พัฒนาและขับเคลื่อนงานส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นงาน Best Practice นะคะงานห้องสมุดชาวตลาดหรือการใช้กิจกรรม Learning Space หรือกิจกรรมอาชีพนะคะอ่านแล้วมีความรู้นะคะรวมถึงกิจกรรมในเรื่องของการใช้ การอ่านเพื่อพัฒนาตนเองสังคมและชุมชนผ่านกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบนะคะโดยในวันนี้นะคะสกร.น่านก็ได้มีการประกวดการ แสดงผลงานผ่านนิทรรศการของทั้ง 15 อำเภอนะคะทั้งห้องสมุด 15 อำเภอก็จะนำกิจกรรมที่หลากหลายตามนโยบายนะคะมาจัดแสดงและก็มีการแข่งขันโดยมีการมอบรางวัล 3 ระดับนะคะรางวัลที่1นะคะมีมูลค่า 5,000 บาทรางวัลที่2มีมูลค่า 4,000 บาทและรางวัลที่3มีมูลค่า 3,000 บาทนะคะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเสริมขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย และก็ผู้ที่ปฏิบัติงานในหน้าที่บรรณารักษ์และห้องสมุดรวมถึงคณะคุณครูทุกคนนะคะที่ ทำหน้าที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดน่านได้มีการแสดงผลงานและมีขวัญและกำลังใจ อยากขออนุญาตเรียนเชิญนะคะพี่น้องประชาชนพวกเราชาวจังหวัดน่านทุกท่านนะคะตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงานจนถึงวัยผู้สูงอายุนะคะได้ใช้กิจกรรมการอ่านนะคะเพื่อเป็นฐานในการพัฒนาตนเองพัฒนาอาชีพและรวมไปถึงการพัฒนาสังคมด้านอื่นๆนะคะในการอ่านเราสามารถทำการอ่านได้โดยง่ายนะคะอาจจะอ่านผ่านสื่อหรือ อ่านผ่านแหล่งเรียนรู้ต่างๆซึ่งชาวสกล.จังหวัดน่านได้มีการจัดบริการไว้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหนังสือชุมชนห้องสมุดเคลื่อนที่หรือสามารถมาใช้บริการการอ่านไว้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้องสมุดประชาชนจังหวัดที่เราจัดบริการไว้ตลอดเวลาและรวมถึงกศน.ตำบลศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะคะซึ่งเราได้มีคุณครูนะคะในการทำหน้าที่เป็นนักส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่นะคะที่จะทำให้ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านได้รับโอกาสและก็เข้าถึงการเรียนรู้ ผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือสื่อวิดีโอสื่อเกมหรือสื่อทันสมัยอื่นๆนะคะซึ่งในทุกวันนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าความรู้นะคะเป็น มหาอำนาจหนึ่งในการที่จะใช้ในการพัฒนาตนเองในทุกๆด้านนะคะดังนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะประชาชนคนจังหวัดน่านและก็ทั่วประเทศนะคะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และใช้บริการและก็ใช้การอ่านนะเพื่อพัฒนาตนเองต่อไปขอบคุณค่ะ
รีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส